こんにちは。
こんにちはสวัสดีครับ Many Many Japan วันนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมด้วยบรรยากาศอันแสนสงบ และร่มรื่นของเมืองมิมาสกะ จังหวัด okayama กันสักหน่อยนะครับ และอากาศดีๆแบบเนี้ยได้แช่ออนเซ็นสักหน่อยก่อนออกเดินทาง ช่วยทำให้ร่างกายและจิตใจรู้สึกสดชื่นดีจริงๆนะครับ
あー気持ちいい。
ねえ、気持ちよかった。
天気もいいし、温泉も良かった。
ねえ。
เมื่อกี้นะคะ เราสองคนได้แช่ออนเซ็นค่ะ สบายมากผิวนุ่มลื่นเลยอ่ะ
ね、ここはオルゴールとおもちゃの博物館なの。
เอ๊ะโคโค่นันดา
うん。
ที่นี่นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ของเด็กเล่นและกล่องดนตรีของญี่ปุ่นค่ะ
なんでこの博物館を作ったかっていうと、温泉に来た観光客のために何か楽しいところを作ろうってことで、いろんなところからおもちゃとかオルゴールを集めたんだって。
อ่า
うん。
เหตุผลที่นี่มีพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็เพราะว่าชาวเมืองเนี่ยอยากจะให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวออนเซ็นเนี่ยได้มีกิจกรรมอย่างอื่นทำนอกจากการแช่ออนเซ็นบ้าง ก็เลยสร้างขึ้นมารวบรวมของเล่นจากหลาย ๆ ที่มาอยู่ที่นี่ค่ะ
で、中に200年前のオルゴールがあるらしいよ。
200年も
うん。
気になる気になる。
ねえ、行ってみたくない？
見たい見たい。ข้างในนะคะก็มีกล่องดนตรีที่มีอายุเก่าแก่ถึง
うん。
200 ปีด้วย เฮ้ยอยากจะรู้จังมันเป็นยังไงอ่ะ 200 ปีที่แล้วมีกล่องดนตรีอ่ะนี่
ね、行ってみよう。早速行ってみよう。
見てみよう。โอเค
พิพิธภัณฑ์ของเล่นและกล่องดนตรี เมืองมิมาสกะ เป็นสถานที่รวบรวมของเล่นที่ทำจากไม้ ทั้งในและต่างประเทศ และกล่องดนตรีหลากหลายรูปแบบที่มีอายุเก่าแก่ ซึ่งของทั้งหมดเนี่ยเป็นของสะสมของเจ้าของพิพิธภัณฑ์ที่ต้องการให้นักท่องเที่ยวที่มาออนเซ็นที่เมืองมิมาสกะ ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น และได้สนุกสนานกับของเล่นที่ทำจากไม้และกล่องดนตรี
โอ้
あー、ダメだ。
もうちょっともうちょっと
せーの。あー、ダメだ。
もう一回もう一回。
せーの。
イエ
イエーイ、できたー。
ーイ。なんかこれけん玉と言うんですよね。
懐かしい。そう、けん玉。
อันนี้เรียกว่าเคนดามะนะคะ เดี๋ยวถามอันนาจังดีกว่าว่ามันมีเทคนิคในการเล่นยังไงなんかテクニックとかありますか？
これはもう慣れ。何回もやって感覚を覚える。
うん。อืม ไม่มีเทคนิคเป็นพิเศษแต่อยู่ที่ความเชี่ยวชาญนะคะ ต้องฝึกบ่อยๆ ถึงจะรู้ระยะของมัน
เมื่อเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ เราจะได้เห็นของเล่นที่ทำจากไม้ที่คุ้นตาและแปลกตามากมาย ซึ่งแต่ละชิ้นมีการสร้างสรรค์กลไกการเล่นที่สนุกสนานครับทำให้ผู้เล่นรู้สึกเพลิดเพลิน และเรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลาเลย
みおちゃん、これ何かわかる？
เอ๊ะ時計じゃないの？
時計じゃない。時計じゃない。
เอาไม่ใช่นาฬิกาเหรอ มันกลมๆอ่ะ
<laughs> これ実はオルゴールの中身なの。
เอ๊ะ
これ部品。そうなの。
เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย อันเนี้ยค่ะ เห็นเขาบอกว่าเป็นข้างในของกล่องดนตรีค่ะ
うん。で、どうやって使われてるか中見てみようよ。
เนี่ย งั้นเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามันทำงานกันยังไงนะคะ
うん。
ข้างในมีกล่องดนตรีและตุ๊กตาไขลานเยอะแยะเลยครับ แต่ละกล่องแต่ละตัวมีรูปทรงที่แปลกตาและเก่าแก่มาก ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ากล่องดนตรีและตุ๊กตาไขลานที่จัดแสดงที่เนี่ย บางกล่องและบางตัวมีอายุมากถึง 1,900 ปีแน่กล่องดนตรีในญี่ปุ่นถูกนำเข้ามาโดยพ่อค้าชาวดัชในปี 1852 ชาวญี่ปุ่นเรียกกล่องดนตรีพวกนี้ว่าโอรุเกรุหรือชื่อในอังกฤษคือออร์แกน แต่เมื่อเวลาผ่านไปคำว่าโอรุเกรุก็เหลือแค่ว่าออเกลซึ่งเป็นคำเรียกกล่องดนตรีในญี่ปุ่นนั่นเองครับ
สวยงามมากเลย
え、これも
高そう
高<laughs>
高そうไม่กล้าแตะเลยเขาเขียนว่าห้ามแตะแต่ก็ไม่กล้าแตะเพราะดูราคาแพง
あ、人形がついてるのもあるんだ。
อ่า มีตุ๊กตาด้วยอ่ะ
あ、なんか
これすごい綺麗
大きいオルゴールだね。これどのくらいなんだろう。あ、こんにちは。
ね。こんにちは。
あ、これはどのくらい前のものなんですか？
100年ぐらい前のドイツで作られた
100年。
อันนี้เป็นกล่องดนตรีที่มีอายุ100ปีแล้วค่ะ
え、
มาจากเยอรมัน
音聞いてみたいね。
อ่ะぜひぜひお願いしますเดี๋ยวเขาจะลองเล่นให้เราฟังกันนะคะ
うん、いいですか？うん。嬉しい。えー、あ、回った。
ว้าว
あすごい綺麗な音。へえ。こんなに大きく音が聞こえるんですね。
ねえ。
そうなんです。
うん。
オルゴール自体がとっても大きいので、音もとてもよく聞こえます。
うん。
音はどこから出てきたんですか？
それは少し後でご紹介してもいいですか？
あ、あー、
はい
終わった
なるほど。
はいはい。
後。はい。
เสียงมันดังกังวานมากเลยนะคะ ก็เลยลองถามเขาดูว่าเสียงมันออกมาจากตรงไหนแล้ว เพราะไม่เห็นมีลำโพงเลย เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ดูกันค่ะ
เสียงไพเราะจริงๆเลยครับ ฟังแล้วเหมือนได้ย้อนกลับไปในยุคเรเนซองส์เลยทีเดียว แต่ที่น่าแปลกใจก็คือเสียงที่ดังกังวานของเพลงที่ออกมาจากกล่องดนตรีนี่สิ ทั้งที่ไม่มีลำโพง แต่ทำไมเสียงถึงได้ดังกังวานและไพเราะแบบนั้นน่ะ
ว่าแต่ว่าไม่มีลำโพงเลยอะค่ะ ทำไมเสียงถึงได้ดังกังวานแบบนี้คะ
うん、なんでだろ
どうしてですか？
はい。まずこちら。これもオルゴールです。
う。うんうん。
とっても小さいですけどね。
うん。
まずこれで音を聞いてください。
อันนี้เป็นกล่องดนตรีชิ้นเล็กนะคะ
ああ、
ให้ลองฟังเสียงดูก่อน
すごく音が
ก็จะดังประมาณนี้นะคะ
ね、小さいですね。
小さいですね。
เสียงเบามากเลย แต่ถ้า
これをこの木の箱にくっつけると、
เอามาติดที่ไม้
ああ、すごい。ええ、
ดังขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยอ่ะ
木であんなに音が鳴ってたんですね。え、
เสียงมันกังวานด้วยไม้อะค่ะ คือถ้าเกิดว่าเล่นอยู่กับมือปกติเนี่ยจะเบา แต่ถ้าเกิดไปวางที่ไม้ปุ๊บ ไม้จะส่งทำให้เสียงดังมากขึ้นนะคะ今日はどうもありがとうございました。
はい、こちらこそどうもありがとうございます。
ありがとうございました。
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่วงทำนองเพลงที่เราได้ยินก็มาจากการใช้แผ่นเหล็กวงกลมคล้ายจานเสียง เจาะรูแล้วใช้วิธีการหมุนแผ่นเหล็กให้ตัวดีดเสียงตกตามร่อง แล้วดีดออกมาเป็นเพลง ปัจจุบันยังคงมีการผลิตแผ่นเพลงใหม่ๆขึ้นมาอีกครับ หากมีโอกาสมาออนเซ็นที่เมืองมิมาสกะ จังหวัด okayama ก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของเล่นและกล่องดนตรี รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้ตื่นตาตื่นใจกับกล่องดนตรีโบราณ และสนุกกับของเล่นที่ทำจากไม้จนลืมวัยกันแน่ๆนะครับ
<laughs>
ว้าว
ああ、綺麗な音。ええ。
かわいい。
เดี๋ยวช่วงหน้าเมียวและอันนะจะพาไปเก็บใบชาบนยอดภูเขาสูงท่ามกลางไร่ชาที่กว้างไกลและสุดลูกหูลูกตาและลองทำกระเป๋าผ้ามัดย้อมกับศิลปินพื้นบ้านแห่งเมืองโอฮาระงานฝีมือที่ยังสืบทอดกันมาถึงปัจจุบัน
こんにちは。